สวัสดีครับ FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทะภาครับ วันนี้เช้านี้ นะครับแดดจ้าแล้วก็พา FC นะครับมาอัปเดต นะครับบ้านน้อยของเรานะครับที่กำลังก่อสร้างไว้ นะครับเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็พามาอัปเดตแล้ววันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราได้มานะครับ ก็พาท่านผู้ชม นะครับ มาดูว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับไปตามไปเลย สวัสดีครับ FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทะภาครับ วันนี้พามาอัปเดตนะครับบ้านน้อยของเรา นะครับหลังจากที่ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็พา FC นะครับมาอัปเดต นะครับวันนี้ก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ช่างหยุดนะครับ เรามาดูภายนอกก่อนนะครับ ตอนนี้ฝ้าด้านบนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มี FC หลายท่านนะครับ สอบถามเรื่องงบประมาณ นะครับ ก็เรียน FC ว่างบประมาณ ยังไม่ได้สรุปนะครับ เพราะว่าบ้านเราก็ต่อเติมไปเรื่อยนะครับ แบบของเรา เราก็ดูจาก ในเน็ตนะครับว่า แบบบ้านตรงไหนสวยดูรูปบ้านนะครับ แล้วเราก็เอามาออกแบบเองด้านในนะครับ ว่าเราชอบแบบไหนเราจะทำอะไรต่อเติมอะไรบ้างนะครับ ส่วนช่าง เราก็ไม่ได้รับเหมาเป็นแบบ ตกลงอะไรกันนะครับ เพราะว่าช่างนี้ก็เป็นพี่ชายแท้ๆของเราเองนะครับ เป็นพี่ของเราทั้งหมดเลยทั้งพี่ชายพี่สาวนะครับ ช่วยกันทำนะครับ วันไหนพี่เขาว่างเขาก็ทำ วันไหนพี่เขาติดธุระไปประชุมไปอะไร ก็หยุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ได้เร่งช่างนะครับ ก็คือทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่างก็ไม่ใช่ใครอื่น ที่ไหนนะครับ ก็เป็นพี่ชาย เป็นหลานบ้างนะครับ น้องเบิร์ตนะครับ ก็มาช่วยนะครับ เมื่อวานก็ไปซื้อ สีนะครับซื้อสีนะครับ แล้วก็มี กระเบื้องนะครับ กระเบื้องที่จะมาปูในห้องน้ำนะครับ แล้วก็รอบนอก นะครับ ส่วนกระเบื้องด้านใน นะครับ ก็จะเริ่มปูพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าพี่ชายบอกจะเริ่มพรุ่งนี้ เพราะว่ากระเบื้องเรามีแล้วนะครับ สีก็น่าจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ ต่อโครงออกมา จะทำครัวตอนแรกก็จะทำครัวในท่านี้ออกมา ต่อออกมาอีกห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังบ้าน เดี๋ยวพาดูภายนอกก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าดูด้านในนะครับ ติดบ้านแม่นะครับในบ้านแม่อยู่ตรงนี้ ด้านหลัง แล้วจุดประสงค์การสร้างบ้านหลังนี้ก็คือเวลาเรา มาหาแม่มาเที่ยวหาแม่นะครับ เราก็จะได้มาพัก อย่างช่วงเทศกาลญาติมาเยอะนะครับแม่เขามีลูกเยอะ นะครับบ้านหลังโน้นนอนไม่พอหลังโน้นยิงก็มีเป็นบ้าน2ชั้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่เพียงพอนะครับเพราะว่า ญาติพี่น้องเยอะเราก็เลยมาสร้าง ไว้ตรงนี้หนึ่งหลังนะครับเผื่อเรากลับมาพักหาแม่เราก็จะได้มีที่พักผ่อน นะครับมีห้องน้ำห้องท่าที่สะดวกสบาย นะครับ ด้านข้าง ฝ้าฝีมือน้องเบิร์ตนะครับน้องเบิร์ตก็จะเป็นช่าง เกี่ยวกับ ในเรื่องของ ปีนป่ายช่างฝ้าก็จะเก่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูข้างใน ห้องนี้จะเป็นห้องโถง เป็นห้องรับรองแขกนะครับ ระบบฝ้าน้องเบิร์ตก็ตีฝ้าไว้แล้ว ฝ้าแผ่นเรียบไม่ได้ทำฝ้าหลุมฝ้าอะไรแล้วครับก็ทำ ง่ายๆ ห้องแรกนี่เป็นห้องโถงนะครับห้องโถงใหญ่ ในช่างใหญ่ก็คือพี่ปองนะครับพี่กมลโรจน์ แล้วก็จะมีพี่รักเนียมหอม มีพี่หมาย มีพี่พิน บางทีพี่เอกพี่ยาก็มาช่วยนะครับแล้วก็มีน้องเบิร์ตแล้วก็ได้ช่างเพื่อนบ้านข้างเคียงนี่ครับมาช่วยครับ นี่เป็นระบบไฟนะครับ สายไฟแล้วก็ฝังไว้ข้างในครับ ฝังภายในทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นหน้าต่าง ประตูสวยมากนะเดี๋ยวให้ดูแง้มให้ดูหน่อย น้องเบิร์ตเขาทาสีไว้ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะให้ท่านผู้ชมได้เห็น อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนตรงนี้ก็เอาไว้รับแขกเอาไว้ให้ญาติพี่น้องได้นอน เรียบร้อยแล้ว ฉาบเรียบร้อย ระบบไฟ เรียบร้อย งานดีงานละเอียดนะครับ เพราะว่าช่างเขาก็ต้องใส่ใจที่สุดแล้วล่ะเพราะว่าเป็นบ้านก็เหมือนบ้านตัวเขาเองด้วยนะครับเวลาเขามาเขาก็จะได้พัก นะครับทีมงานช่างก็เป็นพี่น้องกันแท้ๆเลยนะครับก็พี่กมลโรจน์พี่ชายคนโตนะครับเป็นนายช่างใหญ่คนคุมงานดูแล ช่วยนะครับ ก็มีพี่ชายพี่หมายพี่พิน พี่เอกพี่ยามาช่วยกัน ห้องนี้จะมีหน้าต่าง3บาน ระบบไฟฝังภายในทั้งหมด ตอนนี้จะเป็นห้องนอนหลักนะครับห้องนอนที่เราจะใช้นอนกันนะครับ ห้องนอนหลัก มีหน้าต่าง2บาน ติดกับด้านหลังนั่นนะครับ ด้านหลังบรรยากาศหลังบ้าน ต้นมะขามใหญ่ต้นมะตูมใหญ่ เดี๋ยวคงต้องขึ้นไปลานนะดูแล้วเผื่ออนาคตเผื่อลมมันมา ทุ่งนา มีสระมีบ่อใหญ่เลี้ยงปลา3บ่ออยู่ด้านหลัง ระบบไฟก็เอา ไว้ภายในทั้งหมด อันนี้เป็นห้องนอนหลักของเรานะครับ อันนี้ประตูก็จะตรงกับห้องครัว ตอนแรกตรงนี้จะทำครัวในนะครับ ซื้ออุปกรณ์ซื้อเตา มาหมดแล้วแต่นี้ก็เลยเปลี่ยนแผนว่าตรงนี้เผื่ออนาคตเราทำเป็นห้องแต่งตัวเรานะครับตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นต่อเติมห้องครัวตอนแรกด้านนอกไม่มีนะครับ ด้านนอกไม่มีเลยตอนนี้เราก็ ดูแล้วว่าเผื่อญาติพี่น้องมาเยอะเราก็เลยว่าตรงนี้เผื่อนอนได้ก็มีคนนอนมานอนตรงนี้ก็ได้หรือว่าทำเป็นห้องแต่งตัวเวลาเราอาบน้ำออกมาอะไรอย่างนี้นะครับ ระบบไฟ พี่เขาก็สแตนบายสำรองไว้ทำไว้หลายที่ครับ โอเคครับ เดินทะลุไป ด้านหลังไฟ อันนี้เป็นห้องน้ำครับเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำที่ยังไม่ฉาบนี่เพราะว่าเราจะปูกระเบื้องนะครับเมื่อวานไปซื้อมาแล้วนะครับ จะปูกระเบื้อง ฝ้าก็ยังไม่ได้ตีเฉพาะตรงนี้นะครับ ระบบไฟ ตอนนี้ที่เราทำเป็น2ขยักไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือ ต่างระดับนิดนึง ตรงนู้นจะเป็นโถส้วม ทางนี้ฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งเปียก แยกฝั่งเปียกฝั่งแห้ง ครับ กระเบื้องเราก็ซื้อมา2แบบ เป็นทั้งแห้งทั้งเปียก อันนี้จะเป็นโซนเปียกโซนอาบน้ำ อันนี้จะเป็นโซนโถส้วม นี่นะครับ โซนเปียกโซนแห้ง ตอนแรกก็นึกว่าจะแคบอยู่นะ ตอนนี้พอทำเสร็จแล้วมันก็ไม่แคบนะครับ โอเคเลยแหละ ใช้ได้ ก็ทำ กระจก ให้เพิ่มแสง เดินมาก็จะทะลุออกมาตรงนี้ อันนี้ก็จะ มีประตูมี ทำเป็นครัว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้ความคืบหน้านะครับ หลังจากที่2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็พา FC ได้มาดูความคืบหน้าของบ้านว่าทำไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับเขาก็จะมาส่งของนะครับ วันนี้ช่างก็เลยยังไม่มา เดี๋ยวช่างจะมาเริ่มทำงานพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานไปซื้อของมากับช่างแล้วครับ กับพี่ปองนะครับ ช่าง ก็พาไปซื้อของเมื่อวานก็ได้เรื่องของสี ภายนอกสีภายใน นะครับ เรื่องกระเบื้องนะครับ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ เมื่อวานเราไปซื้อมา ช่างเขาก็จะได้ทำก็จะได้อัปเดตให้กับ FC ได้ชมกันนะครับ ใน EP ต่อไป น่าจะอีกสัก2สัปดาห์ถึงจะได้มานะครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้าก็ติดงาน ครับ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศ ออกมาด้านนอกบ้านนะฮะดูบรรยากาศ ข้างนอกตรงนี้หน้าแล้งนะครับ บรรยากาศก็จะแห้งแล้งแบบนี้นะครับ หน้าฝนก็จะเขียวขจี ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเห็ดของผมแนวกระเจียวบ้าง แต่หน้านี้ก็มีโน่นนะครับ ข้างในเดี๋ยวจะพาเดินไปดู นะครับ ข้างในก็จะมี ผักหวานป่าครับช่วงนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเราจะได้มีคลิปดีๆนะครับออกมาให้กับ FC นะครับได้ชมได้ดูกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอธิภัทร นนทะภานะครับ คอมเมนต์สอบถามได้พูดคุยกันได้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ